อ้อฮอสเปอร์ใกล้ได้นายประตูคนใหม่แล้วนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าสเปอร์คุยกับดาบิดราย่าครับฉลุยแล้วนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วโอ้โหอันนี้เป็นรายงานจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกเลยว่าสเปอร์เนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับดาบิดราย่าครับผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเจรจาไปในทิศทางที่ดีครับแต่ราคาที่เบรนท์ฟอร์ดตั้งไว้ประมาณสี่สิบล้านปอนด์เนี่ยยังถูกมองว่าแพงเกินไปนะสำหรับสเปอร์นะครับ มือกาวชาวสเปนคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับโดยเขาเก็บคลีนชีทได้ถึงสิบสองครั้งจากสามสิบแปดนัดที่เฝ้าเสาให้กับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ว่าดาวเตะวัยยี่สิบเจ็ดปีอย่างราย่าเองยังเหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดอีกสิบสองเดือนเท่านั้นครับทำให้คาดกันว่าเขาอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากแมนยูแล้วก็สเปอร์ รายงานล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกเลยว่าการเจรจาระหว่างสเปอร์กับราย่าเองเป็นไปในทิศทางที่ดีตัวนักเตะพร้อมที่ย้ายมาเล่นในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมและข้อตกลงส่วนตัวใกล้ได้ข้อสรุปแล้วด้วยครับ แต่ว่ายังก็ตามสเปอร์เองยังมีงานหนักที่ต้องทำในอีกขั้นต่อไปในการเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดเนื่องจากพวกเขามองว่าค่าตัวสี่สิบล้านปอนด์เนี่ยมันแพงเกินไปจริงๆนะครับมันสูงเกินไปโอ้โหต้องมาตามครับว่าจะคุยกันลุล่วงหรือเปล่าสำหรับสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดครับในเรื่องของค่าตัวที่มองว่าสี่สิบล้านปอนด์มันแพงเกินไปสำหรับค่าตัวของดาบิดราย่านะครับจะมาเป็นตัวแทนของโอโกโยเรสในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมก็ต้องมาตามเลยว่าจะเป็นยังไงทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของดาบิดราย่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม